สั่ง KFC Drive ที่ฝรั่งเศส
KFC Poteau, bonjour.
Oui, bonjour.
มีเทคนิคอย่างหนึ่งทุกคนที่อยากจะมาแบ่งปัน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟาม ฝรั่งเศสค่ะ คลิปนี้หญิงจะพาเพื่อนๆไปซื้อ KFC ที่ฝรั่งเศสแบบ Drive ค่ะ ก็คือเราจะไม่ลงจากรถ เราจะอยู่บนรถ เราจะสั่ง จะมีวิธีการขั้นตอนจะง่ายสะดวกสบายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ สังเกตอยากให้ดูอากาศวันนี้ มีความแบบท้องฟ้ามืดๆแล้วก็ตอนเช้าฝนตก ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เขาเรียกฤดูใบไม้ร่วงไหม ใช่ เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีอากาศเริ่มเย็นลงนิดนึง การที่เราไปซื้อแบบ drive นี่ก็สะดวกสบายนะคะ ง่าย แล้วก็แบบไม่ต้องทำอะไรมากมาย แบบว่าอยู่บนรถเลยเฉยๆก็มี KFC กินนะคะ เรามาดูกันหญิงรู้ว่าที่ไทยก็มีแต่ก็อยากจะให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ฝรั่งเศส ฝนตกอากาศเน่ามากอะเอาดีๆ แบบ ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างไม่สะดวกมันบรรยากาศมันเหมาะแก่การนอนเท่านั้นจริงๆทุกคนแล้วก็พอเราอยากจะออกไปไหนเนี่ยบางครั้งเราไม่สะดวกที่เราจะออกไปแบบแฉะๆหาที่จอดรถเปียกฝนอาจจะไม่สบายเอาได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งทุกคนที่อยากจะมาแบ่งปันก็คือเวลาเราไปคาฟูนะคะ เราจะได้ เขาเรียกเป็นใบเสร็จออกมาแล้วคราวนี้หลังใบเสร็จนะทุกคนดูดีๆนี่คือทองคำนะนี่คือก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นส่วนลด 20% เวลาที่เราไปซื้อแบบ KFC Drive นะคะ เขาก็จะบอกว่าใช้ได้สาขาไหนบ้าง แต่ของหญิงเนี้ยไปที่คาฟูโปโตโกโบ แล้วเขาก็จะให้ส่วนลด 20% ที่เราไปซื้อ KFC Drive ที่โปโตโกโบ เพราะฉะนั้นเราจะมี 20% ทุกคน และยิ่งไปกว่านั้นเราสามารถ จ่ายเป็นเงินสดเป็นการ์ดก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นเช็ควากองก็ได้ ตัวนี้ก็คือเป็นเช็ควากอง สามารถใช้แทนเงินสดได้ ตรงนี้ คือดีทุกคนดี ก็จะมีเมนูให้เราอยู่ตรงข้างๆนะคะ เราสามารถสั่งได้ เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะต้อนรับเรา
KFC Poteau, bonjour.
Oui, bonjour. Je vais prendre un menu bucket 10 tender. Ah non, pardon. Un menu bucket mix, s'il vous plaît.
Pour deux personnes, très bien. Pour les sauces
Barbecue.
et deux boissons, s'il vous plaît.
7 Up, s'il vous plaît. Pour les deux.
D'accord, avec des frites?
Oui,
En grand?
en grand, s'il vous plaît.
Avec ceci?
Avec ça, je vais prendre les sachets d'eau vous les faites par combien?
Par 3, 8, 16, 32, 50.
8, s'il vous plaît. Un sachet de 8.
D'accord, avec ceci?
En plus, je prends un...
แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปช่องจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆทุกคน ไปช่องข้างๆนะคะ จะเป็นช่องจ่ายเงิน ใส่หน้ากากก่อน
Alors, j'ai 20 euros en chèque vacances. Merci, vous aussi. Au revoir.
ตาเราแล้วค่ะ แต่พูดถึงจะมาสั่ง KFC Drive ที่นี่ก็ต้องภาษาฝรั่งเศสก็ต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้การสื่อสารการฟังการโต้ตอบเป็นหลัก แล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนแบบ ถ้าเกิดยังแบบ อยู่เนี้ย ก็แนะนำให้ไปสั่งข้างในเรากดสั่งเองข้างในดีกว่าหญิงว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดให้หญิงขับรถมาสั่งเองก็คงไม่ทำค่ะ <laughs> กำลังเตรียมของให้เราอยู่ก็รอมาได้ประมาณสัก3 นาทีครึ่งละมีความวุ่นวายมีความแบบว่าต้องกระฉับกระเฉงมากอะทำงานที่นี่ต้องแบบว่า active ตลอดเวลา
Quand c'est déjà prêt, déjà, ça va vite, là, c'est ouais.
อืม
Moi, quand il manque quelque chose, il faut qu'il cuise. Tu dois attendre, là, à mon avis, il manque quelque chose. Peut-être les oignons, soit les oignons, soit mon twist, là, mon petit truc, là.
Oui. Comme ça, c'est pas bien parce que nous, on bloque les champs d'ailleurs aussi.
Ah, bloc.
<laughs> Bonjour.
Bonjour, c'est pas grave. Merci. Vous aussi, au revoir.
Merci.
Bien.
ได้กันแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องเช็คดูก่อน ใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันน่าจะขาด บางสิ่งบางอย่างเขากำลังทำเฟรนช์ฟรายให้เราอยู่หรือว่าอาจจะเป็นหอมทอดให้เราอยู่ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็อย่าลืมว่าเวลาซื้อของทุกครั้งเราต้องเช็คก่อนออกมาไม่อย่างนั้นเผื่อเขาลืมอะไรเราก็ได้ไปทักท้วงแล้วก็ไปบอกเขาได้ทันเวลานะคะ ก็จะไม่เสียอารมณ์เวลาเราจะไปกินเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย